ในตอนนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการเชื่อมขนานไฟกับการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ซึ่งในตอนที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงการเชื่อมขนานไฟกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับสำหรับหน่วยงานอื่นเนี่ย ในตอนนี้เราจะยังไม่พูดถึงนะครับ ก่อนที่จะไปเรื่องการเชื่อมขนานไฟเนี่ยเราต้องรู้ขอบเขตก่อนอย่างการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยครอบคลุมกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็นนทบุรี แล้วก็สมุทรปราการนะครับสำหรับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยก็นอกเหนือจาก 3 จังหวัดข้างต้นนะครับ ทีนี้การเชื่อมขนานไฟของทั้ง 2 การไฟฟ้านะครับเราสามารถแบ่งแยกเป็นแบบการเชื่อมต่อแบบแรงต่ำ ก็หมายความว่าบ้านพักอาศัยนะครับจากการไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะมีหม้อแปลงติดตามริมถนน แล้วเขาก็จะแปลงจากแรงสูง 22 kV หรือ 33 kV หรือ แรงสูงเกิน 1,000 โวลต์ขึ้นไปครับแปลงมาเป็น220 โวลต์สำหรับ 1 เฟสแล้วก็ 400 โวลต์สำหรับ 3 เฟสนะครับอันนี้เราจะเรียกเป็นแบบแรงต่ำก็คือมีสายไฟเข้ามาบ้านเราเป็นสายไฟแรงต่ำนะครับอีกประเภทหนึ่งก็คือมากกว่า 1,000 โวลต์เนี่ยบางทีการไฟฟ้าเขาจะเรียกเป็น medium โวลต์แต่เราก็จะเรียกเหมารวมๆไปว่าเป็นเชื่อมต่อแรงสูงหรือไฟฟ้าแรงสูงนะฮะเกิน 1,000 โวลต์เราก็จะเรียกไปเชื่อมต่อแรงสูงความหมายก็คือมันมีไฟแรงสูงมาเช่น 22 kV 12 kV อะไรอย่างเงี้ย มาปุ๊บที่โรงงานหรือสำนักงานใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะแปลงเป็นแรงต่ำให้ได้เราก็ต้องไปติดตั้งหม้อแปลงเองแล้วก็แปลงมาเป็นแรงต่ำเองในโรงงานหรือสำนักงานของเราอันนี้เราเรียกว่าการเชื่อมต่อแรงสูง ซึ่งการเชื่อมขนานไฟแรงต่ำและแรงสูงเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขแตกต่างกันไปนะครับในส่วนตอนนี้เราก็จะมาพูดกับเกี่ยวกับเชื่อมต่อของการไฟฟ้านครหลวงสำหรับแรงสูงนะครับทีนี้ของการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ย การเชื่อมขนานไฟหรือการติดตั้งโซลาร์เซลล์แบบ on grid เนี่ยก็ต้องทำเรื่องขอเชื่อมต่อโครงข่ายนะครับปัจจุบันเนี่ยสำหรับการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเราสามารถที่จะ ขอเชื่อมขนานไฟผ่านออนไลน์ได้นะครับสำหรับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยสำหรับการขอขายไฟสามารถที่จะเชื่อมออนไลน์ได้แต่ถ้าสมมุติเป็นเชื่อม ขนานไฟเฉยๆไม่ได้ขายไฟเนี่ยอันเนี้ยเราต้องไปยื่นเอกสารโดยตรงหรือส่งไปรษณีย์ไปหาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตนั้นๆนะครับอันนี้เอาใจช่วยให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคช่วยปรับปรุงนะครับให้ยื่นออนไลน์ได้เหมือนกับการไฟฟ้านครหลวงที่เขาทำมาค่อนข้างเนิ่นนานนะหลายปีแล้วนะครับ ทีนี้ในส่วนของการขายไฟเนี่ยภาคประชาชนก็จะ1เฟสเนี่ยได้ 5 กิโลวัตต์ทั้งไฟฟ้านครหลวงและภูมิภาค แล้วก็ 3 เฟสเนี่ยได้ไม่เกิน 10 กิโลวัตต์นะครับอันนี้คือติดตั้งโซลาร์เซลล์แบบขายไฟ ของการไฟฟ้านครหลวงเป็นติดตั้งเชื่อมต่อแรงสูงอันนี้ขายไฟไม่ได้แน่ทั้งการไฟฟ้านครหลวงและภูมิภาคเนี่ยอันนี้ขายไฟไม่ได้แน่ๆนะฮะทีนี้เราไปดูเงื่อนไขการเชื่อมต่อแรงสูงกันนะครับซึ่งการเชื่อมต่อแรงสูงเนี่ย เราก็จะอ้างอิงจาก grid code ปี 2559 ซึ่งทั้งการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยได้ออกกฎระเบียบมา เพียงแต่ว่าออกมาสักระยะหนึ่งเนี่ยการไฟฟ้านครหลวงก็เข้าใจในความยุ่งยากในเงื่อนไขกฎระเบียบดังกล่าว ก็ผมจำไม่ได้แน่ชัดนะครับว่ามีประกาศหลังจากนั้นประมาณสัก 2-3 ปีฮะจากปี 59 มาเนี่ยก็มีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงว่าข้อกำหนดให้อนุโลมให้ อันนี้เป็นตัวอย่างของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ซึ่งของนครหลวงก็คล้ายๆกันนะฮะอันนี้พูดถึงตอนปี 59 นะครับ ก็จะออกเงื่อนไขมาแบบนี้ครับสำหรับเงื่อนไขหลักๆของที่ออกมากิจโค้ดปี 59อะครับ ทั้งการไฟฟ้านครหลวงและภูมิภาคเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้พูดถึงปี 59 ก่อนนะครับ ถ้าเชื่อมต่อแรงสูงก็ 12 kV 22 kV อะไรก็แล้วแต่นะครับ เชื่อมต่อแรงสูงก็มากกว่า1,000 โวลต์เราก็ตีเป็นแรงสูงแล้วกันนะฮะ ซึ่งเงื่อนไขทั้ง 2 การไฟฟ้าเนี่ยก็จะค่อนข้างเหมือนกันก็คืออินเวอร์เตอร์เนี่ยต้องผ่านการรับรองจาก ทั้ง 2 หน่วยงานก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและนครหลวงนะครับ ก็คือเราเรียกว่าขึ้น list การไฟฟ้านะครับ เชื่อมขนานไฟเนี่ยติดตั้งได้ไม่เกิน 1,000 กิโลวัตต์ต่อ 1 มิเตอร์ โดยไม่ต้องขออนุญาตรอง4นะครับ ต้องติดตั้ง Relay Protection นะครับ อันนี้พูดถึงปี 59 นะครับ ถ้าเราติดตั้งขนาดอินเวอร์เตอร์เนี่ยไม่ถึง 250 กิโลวัตต์หรือ 250 kVA เนี่ยเราไม่ต้องติด PQ meter สำหรับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หากติดตั้งเกิน 250 kVA นะครับ พูดถึงอินเวอร์เตอร์นะครับ คุณต้องติด PQ meter หรือ Power Quality Meter ซึ่งราคาก็แสนกว่าบาทนะครับ ไม่รวมอุปกรณ์เกี่ยวเนื่องเช่น CT แล้วก็อื่นๆนะครับสำหรับการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยไม่ต้องติด PQ meter ถ้าติดตั้งยังไม่ถึง 2 เมกะวัตต์นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างของทั้งสองการไฟฟ้านะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ แต่ว่าหากใครสงสัยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ย ทางเราได้ทำวิดีโอก่อนหน้านี้ไปแล้ว เดี๋ยวลองไปหาดูนะครับ ทีนี้มาดูเงื่อนไขที่การไฟฟ้านครหลวงเขาได้อนุโลมแล้วนะครับ หลังปี 59 เนี่ยเขาก็คงจะดูแล้วว่ามันค่อนข้างยุ่งยากหน่อย ก็คือเดิมเนี่ยต้องติดยังไงก็ต้องติดรีเลย์ ทีนี้เขาก็ออกเงื่อนไขอนุโลมมา ให้เราเลือกเป็น 2 ทาง ก็คือ 1. คุณติด Relay Protection เลย ยังไงคุณก็ต้องติด Relay Protection หรือ 2. คุณเลือกเป็นทางว่าคุณไม่ต้องติด Relay Protection แต่คุณเลือกเป็นติดตั้ง Zero Export หรือไอตัวกันย้อนนะครับ ทีนี้ถ้าคุณเลือกไอตัว Zero Export แล้วเนี่ยมันมีเงื่อนไขเพิ่มเติมนิดหนึ่งก็คือว่าคุณจะต้องนำส่งอุปกรณ์ control ของ Zero Export ส่งขึ้น list ของการไฟฟ้า แล้วก็จับคู่กันด้วยว่า ของ Zero Export ตัวนี้มันจับคู่กับอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้ แล้วก็คุณต้องส่ง Data Sheet หรือสเปคของอุปกรณ์ Zero Export Data Sheet สเปคของ CT ที่เอานำมาใช้นะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลต่างๆ มันจะมีแบบฟอร์มของเขานะครับ ก็อันเนี้ยก็สามารถที่จะส่งอุปกรณ์ดังกล่าวเนี่ยขึ้น list กับกองพัฒนาระบบไฟฟ้าฝ่ายวิจัยของการไฟฟ้านครหลวงได้นะครับ อันนี้ผมมีเบอร์โทรขึ้นที่ present แล้วนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเอ้ยคุณมองว่าเอ้ย Zero Export มันยุ่งยากเลือกทางเป็นติดตั้ง Relay 32 หรือตัวเขาเรียก Relay Protection Reverse Power Relay 32 คุณก็ตัดข้อ 1 ไป คุณก็มาเลือกเป็นข้อ 2 แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเลือกข้อ 1 เพราะว่าอะไร เพราะว่ายังไงเนี่ย Zero Export เนี่ยเราต้องติดให้ลูกค้าอยู่แล้ว ถ้าสมมุติเราไม่ติด Zero Export เนี่ยมันก็จะมีปัญหาว่าเกิดไฟฟ้าไหลย้อนกลับบางช่วงเวลาเนี่ยระบบมันก็จะไปตัดเบรกเกอร์ เพราะนั้นเราก็ต้องไป on off เบรกเกอร์อยู่ตลอดเพราะนั้นไอตัว Zero Export เนี่ยมันจะคอยหรี่กำลังการผลิตไม่ให้มันกำลังไฟฟ้ามันไหลย้อนกลับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเป็น manual ตอนเปิดเบรกเกอร์ของโซล่านะครับ แล้วก็ไอตัว Zero Export เนี่ยมันก็ราคาถูกกว่าไอตัวรีเลย์เพราะว่าอย่างชุดรีเลย์รวม CT ด้วยยิ่งถ้าเป็นแรงสูงเนี่ยถ้ามีหม้อแปลงหลายลูกเราอาจจะต้องของ CT แรงสูงอันนี้หลักก็หลายแสนนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะเลือกเป็นข้อแรก อันนี้หากมีข้อสงสัยเนี่ยโทรสอบถามตรงนี้ได้นะครับ ตามที่บอกข้างต้นนะครับ ก็อินเวอร์เตอร์เนี่ยเราจะต้องขึ้น list ของการไฟฟ้านครหลวงและภูมิภาคนะครับ โซนไหนเราก็ต้องเอาเขาเรียกอินเวอร์เตอร์รุ่นไหน คือสมมุติเราขึ้น list ของการไฟฟ้านครหลวงแล้ว แต่เราจะเอาไปติดตั้งกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โดยไม่ได้ขึ้น list ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไม่ได้นะครับ ก็เขาจะแยกกัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของอินเวอร์เตอร์รายชื่ออินเวอร์เตอร์ที่ขึ้น list ของการไฟฟ้าเขาก็จะทยอยประกาศมาอยู่เรื่อยๆ 3-4 เดือนครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นของขึ้น list ของอินเวอร์เตอร์ของการไฟฟ้านครหลวง ทีนี้อย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยถ้าเราเลือกทางเดินที่ขอเชื่อมขนานไฟโดยใช้ Zero Export เราจะต้องมีอุปกรณ์เขาเรียก Zero Export Controller เนี่ยจับคู่กับอินเวอร์เตอร์ว่าเอ้ยคุณผ่าน list แล้วนะอันนี้ก็เป็นรายชื่อผลิตภัณฑ์อุปกรณ์ควบคุมการจ่ายไฟไหลย้อนเข้าสู่โครงข่ายไฟฟ้านะครับ อันนี้ยกตัวอย่าง ABB รุ่น PVI PMU จับคู่กับ Power Monitoring รุ่นนี้ ยี่ห้อนี้แล้วก็อินเวอร์เตอร์ที่ใช้จับคู่กับไอตัว Control Unit มันก็จะเป็นจับคู่กันเห็นไหมครับ ยี่ห้อไหนก็ต้องจับคู่กับยี่ห้อนั้น เราก็จะชินใช้หัวเว่ยยกตัวอย่างของหัวเว่ยSun 2000 รุ่น 20K จับคู่กับ Janitza 96RM แล้วก็ Smart Locker 1000ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆหน่อย อันนี้น่าจะเป็นรุ่นเก่านะครับ 20K TL ไม่มี M ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆหน่อยเห็นไหมครับ 20K M2 M3 เอ้ย 30K M3 อะไรต่างๆนานาเนี่ย ก็มาจับคู่กับ Janitza 96RM เห็นไหมครับ แล้วก็หัวเว่ยสามารถจับคู่กับหัวเว่ย Smart Locker 3000A อันนี้ถ้าสมมุติเราไปใช้รุ่นอื่นที่ไม่ได้จับคู่กันก็ไม่ได้ ส่งไปก็ไม่ผ่าน เพราะนั้นถ้าไม่ผ่านอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปหาทางติดตั้งรีเลย์แทนเป็นข้อ 2 นะครับ อันนี้คือคร่าวๆเท่านี้เองของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเงื่อนไขมันไม่ค่อยเยอะแล้วก็ไม่ต้องมีพวกกันดูดกันย้อนอะไรด้วย ไม่เหมือนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาจะมีเรื่องระบบการดูดกัน ground fault protect นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนออกแบบแล้วก็คนออกสเปคของทั้งสองการไฟฟ้านะครับ ก็เบื้องต้นเป็นเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ